สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตาลจะมาเปิดไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีกุม หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ที่เกิดในราศีกุมเนี่ยก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ มกราคมไปจนถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หรือถ้าใครที่รู้เวลาเกิดของตัวเองเนี่ย เรารู้ว่าลัคนาตัวเองสถิตอยู่ในราศีกุม ตาลก็เน้นว่าให้ดูเป็นลัคนาเป็นหลักจะดีกว่าเนาะ เพราะอาลัคนากับราศีเนี่ยถ้าเทียบกันเนี่ยลัคนาจะมีความแม่นยำกว่าราศีประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เลยนะคะอ่ะทีนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าภาพรวมของคนชาวราศีกุมในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวกุมคะ คุณอยากย้ายจากออกจากงานเหรอ ดูจากไพ่แล้วเหมือนคุณอยากย้ายงานเลยอะชาวกุม เดือนนี้เนี่ยคุณเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการทำงานมากเลยนะคะเนี่ย มันมีทั้งปัญหาที่เป็นข้อดีและข้อเสียที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม นะคะ ตาลมองว่าชาวกุมเนี่ยในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ทำไมหลายๆคนเนี่ยเจอปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการฉ้อโกง ในเรื่องของการหลอกลวงไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเงินทองหรือเอกสารสัญญาเนี่ย ชาวกุมคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาหรือว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตัวคุณเนี่ยไปโดนโกงมาหรือเปล่า บางคนอาจจะโดนโกงเกี่ยวข้องกับการทำงานเนาะ ถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย อาจจะมีการโกงในเรื่องของเงิน ในเรื่องของระบบงานอาจจะบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันการเงินมันมันมีบัญชีอะไรที่มันไม่ไม่ตรงไปตรงมาเกิดขึ้นเนาะ ชาวกุมคะ และที่สำคัญบางคนเนี่ยโดนโกงจากคนใกล้ตัวด้วย เป็นเงินก้อนใหญ่เลยอะ ในช่วงเดือนที่ผ่านมา เดือนนี้ก็ยังไม่จบ ถ้าใครที่ยังไม่โดนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ อันนี้เป็นข้อเสียที่เกิดขึ้น ให้ระมัดระวังการโดนโกงเงิน ไม่ใช่แค่เฉพาะมิจฉาชีพ call center อย่างเดียวนะ บางคนเนี่ยโดนโกงจากคนใกล้ตัว จากเพื่อน เพื่อนสนิทนะคะ หรือว่ากัลยาณมิตรที่เรารู้สึกว่าเขาดีกับเราอะแต่ตอนนี้เหมือนเขาหักหลังเรา ทรยศเราเนาะ โกงเงินเราไปอะค่ะ ทำให้ทำให้เรารู้สึกเราเครียดมากเลยอะ เนาะ มันเกิดความ เขาเรียกว่าอะไร มันเกิดความเครียด ความวิตกกังวล ความน้อยเนื้อต่ำใจอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันเป็นเดือนที่คุณเนี่ย ยังหนัก อาจจะยังต้องเหนื่อยในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะเหนื่อยมาหลายเดือน บางคนอาจจะเหนื่อยเป็นปีแล้วแหละ คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขในเรื่องของการทำงานเนาะ ชาวกุม หลายๆคนที่ทำงานประจำอยู่อยากย้ายออก อยากลาออกจากงานเนาะ คุณคิดว่าตัวคุณน่ะมีความสามารถมากกว่าที่เป็นอยู่ แต่งานที่คุณทำอยู่มันเหมือน มันเจอปัญหาจุกจิกภายในองค์กรเยอะ บางคนอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากับเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ทำให้คุณรู้สึกเครียดแล้วมันไม่มีความสุขกับการทำงาน ระบบงานมีปัญหา อยากย้ายงานแต่ว่าไม่รู้ว่าจะย้ายไปที่ไหนนะคะ ส่วนข้อดีเนี่ยในเรื่องงานของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยมีโปรเจกต์หลายอย่างเข้ามาทำให้คุณทำเลย งานเยอะ บางคนเนี่ยอาจจะทำงานประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วมีงานเสริมงานที่สองเข้ามาเนี่ย ทำงานหัวหมุนหัวดับตับไหม้เลย เงินดีมาก การเงินดีมากนะคะเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา บางคนนะคะ อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา เป็นเซลล์ขายของหรือทำบริษัทนำเข้าส่งออกเนี่ย คุณมีเกณฑ์นะคะที่เดือนพฤษภาคมเนี่ยลูกค้าจะเข้าเยอะมากมากกว่าเดือนที่ผ่านมาเลย มันเหมือนอะไรหลายๆอย่างมันโฟลว์อะค่ะ ได้เงินก้อนใหญ่ แต่ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อย ความหนักความเครียดนะคะ ต้องแก้ปัญหาจุกจิกหลายๆด้าน แต่ท้ายที่สุดมันจะประสบความสำเร็จมากๆในเดือนพฤษภาคม และในเดือนนี้นะคะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายที่อายุมากกว่าคุณนะคะ อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่หรือว่าเป็นหัวหน้างานหรือใครก็ตามแต่ที่อายุมากกว่าคุณสิบปีขึ้นไปอะค่ะ เขาจะเข้ามาช่วย support เข้ามาช่วยสนับสนุนในเรื่องของงานของคุณนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหานะชาวกุมแล้วไม่รู้ว่าจะไปพูดคุยกับใคร คุณอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะ เพราะว่าชาวกุมอ่ะ คุณเป็นคนที่เวลามีปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ย คุณจะชอบเก็บ คิดคนเดียว เก็บคนเดียว ไม่ค่อยอยากจะปรึกษาใคร เพราะอาจจะกลัวว่าเฮ้ยเราจะเอาภาระไปให้เขาหรือเปล่าเงี้ย แต่จริงๆแล้วมีคนที่เขารับฟังคุณอยู่นะ เป็นผู้ชายคนเนี้ย ถ้าคุณเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากเขา หรือว่าเอ่ยปากขอคำแนะนำจากเขาเนี่ย ตาลมั่นใจเลยว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนและการอุปถัมภ์แน่นอน และที่สำคัญนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ย คุณมีโปรเจกต์งานหลายๆอย่างเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะไปหมด ทั้งคนที่ทำงานประจำ ทั้งคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว คนที่ทำงานประจำนะคะ คุณก็จะมีงานเสริมงานที่สองเข้ามา บางคนอาจจะไปขายของ อาจจะทำงานประจำตรงนี้ แล้วไปขายของ ไลฟ์สดขายของ หรือว่าไปเป็นเซลล์ขายของอะค่ะ เป็นอาชีพเสริมอาชีพที่สอง อาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจออนไลน์นะคะ เกี่ยวข้องกับการไลฟ์สดพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย จะทำให้งานเสริมอันเนี้ยมันมั่นคงมากๆในอนาคตเลย ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เนี่ย ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยคุณต้องระมัดระวัง หุ้นส่วนหรือคนใกล้ตัวนะคะ ที่อาจจะเข้ามาคดโกงคุณในเรื่องของการเงิน ไพ่ใบนี้ให้ระวังคนเข้ามาโกงนะคะ ใครที่ต้องมีการทำเอกสารสัญญาหรือต้องมีการดีลงานที่เป็นเงินก้อนใหญ่มากๆอะค่ะ ในเดือนนี้ต้องระมัดระวัง ตัวเอกสารอ่านให้เคลียร์อ่านให้ครบทุกประโยคเนาะ พยายามอ่านซ้ำหลายๆรอบดู เพราะมีเกณฑ์ที่จะถูกโกงได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง ส่วนในเรื่องของการเงินน่ะ ชาวราศีกุมนะคะ ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่ได้เงินเข้ามาเยอะแหละ เงินมันเข้ามาเยอะมากมายไปหมดเลย แต่ได้มาแล้วมันเก็บไม่ค่อยอยู่อ่ะ เออ มันมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินก้อนใหญ่ ไอ้การเสียเงินอันเนี้ยมันเกิดจากอะไรบ้าง หนึ่ง เกิดจากการโดนโกง อาจจะไม่ใช่แบบ call center อะไรอย่างนี้ด้วย อาจจะเป็นคนใกล้ตัวมาโกงมาหลอกลวงนะคะ ในเรื่องเงินทอง ต้องเสียเงินก้อนใหญ่ สอง มีเกณฑ์การลงทุนที่ต้องใช้เงินที่ก้อนใหญ่มากๆนะคะ แต่เหมือนตัวคุณเองยังลังเลอยู่ ลังเลใจว่าเฮ้ยเราควรจะลงทุนไหม ควรจะทำธุรกิจนี้ไหมนะคะ เหมือนคุณแบบมีความไม่มั่นใจกับเงินก้อนนี้กลัวว่าถ้าลงไปแล้วเนี่ย ผลตอบรับที่ได้มามันจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดจะไม่จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยที่ลงทุนในเรื่องของอาหารการกิน เรื่องเกี่ยวกับของกิน เรื่องเกี่ยวกับการขายของออนไลน์ที่เป็นของสวยงาม พวกเครื่องประดับจิวเวลรี่นะคะ เสื้อผ้าผู้หญิงเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นนายหน้ารับมาขายอย่างเงี้ย ประสบความสำเร็จค่ะ สามารถลงทุนได้ แต่ถ้าเป็นธุรกิจที่มันมีความเสี่ยง อย่างเช่นมีคนมาชวนคุณว่า เอ้ย มาทำธุรกิจนี้กันไหม ได้เปอร์เซ็นต์เยอะนะ ได้ผลตอบแทนสูงอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นให้หลีกเลี่ยงค่ะ ไม่แนะนำให้ทำ เพราะมีโอกาสที่จะถูกบุคคลคนนี้โกงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องเลือกธุรกิจให้ดี เป็นของสวยๆงามๆเหมาะ หรืออาจจะเป็นขายของกิน เกี่ยวข้องกับน้ำ พวกน้ำปั่น บิงซู อะไรอย่างเงี้ย ไปขายตลาดนัด หรืออาจจะขายใน ไลน์แมน ขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ที่มันเป็นธุรกิจที่จับต้องได้ สามารถทำได้ ถ้าธุรกิจอะไรที่ดูแปลกๆ ดูกำไรสูงๆ ผิดปกติเนี่ย ก็ให้เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ เพราะมีสิทธิ์ที่มันจะไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณคาดคิดนะคะอ่ะทีนี้ในเรื่องของการงานอ่ะอีกข้อหนึ่งลืมบอกไป ชาวกุมภ์คนไหนนะคะ ที่ตกงานอยู่ อาจจะตกงานกระทันหันโดนรีไทร์ออกจากงาน หรืออาจจะตกงานมาหลายเดือนแล้ว แล้วยังหางานไม่ได้ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยค่ะ เป็นเดือนที่คุณมีเกณฑ์ที่จะหางานได้ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำงานมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ก็ถึงบอกว่าให้คุณพยายามปรึกษา พยายามเข้าหาคนเยอะๆ มีงานมาให้คุณทำหลากหลายเลย ให้คุณเลือกเยอะมาก ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณสนใจที่จะไปทำที่ไหนนะคะ ใครตกงานอยู่มีเกณฑ์ได้งานทำ แบบปุบปับกระทันหันมีงานเข้ามาเลยอ่ะ มีคนชักชวนว่าเฮ้ยไปทำงานนี้ไหม หรือบางคนอาจจะสมัครงานเอาไว้แล้ว แล้วยังไม่ได้รับการตอบรับ ยังไม่ได้รับการตอบกลับเนี่ย ในเดือนนี้ก็จะได้รับการตอบกลับค่ะ ชีวิตก็จะประสบความสำเร็จ เกิดความมั่นคงขึ้นในเรื่องของงานอีกครั้งหนึ่ง แค่ให้ระมัดระวังในเรื่องของอะไรที่มันไม่ถูกต้องในเรื่องของการโดนโกงนิดนึงแค่นั้นเองนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปขยายเรื่องงานกันต่อ ดูซิว่าไพ่เนี่ยอยากจะแนะนำในเรื่องงานของคุณอะไรบ้างนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คำแนะนำหน่อยนะคะ ไปขยี้กันต่อเลยดูแค่นี้ไม่สะใจเราต้องขยี้เข้าไปอีก แต่ถือว่าภาพรวมเนี่ยของชาวราศีกุมเนี่ยมาดีละเพียงแต่ว่าเรื่องความเหน็ดเหนื่อยเรื่องปัญหาจุกจิกในเดือนที่ผ่านมามันยังมีเข้ามาอีกนะคะค่อยๆแก้ปัญหาไป ว้าวในเรื่องของการงานเนี่ยไพ่เขาบอกว่าในเดือนนี้นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ partner ใหม่ๆลูกน้องใหม่ๆเข้ามานะคะใครที่ตกงานอยู่ก็มีเกณฑ์ได้งานทำแล้วเป็นงานที่คุณทำแล้วเนี่ยคุณมีความสุขในเรื่องของการทำงานด้วยจาก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยใครที่ทำงานแล้วรู้สึกว่ามันหงุดหงิดใจมันมีปัญหาเข้ามาเยอะแยะประดังประเดจนคุณเหนื่อยคุณอยากพักเนี่ยเดือนนี้ค่ะงานมันกลับมาสดใส happy มากๆบางคนเนี่ยอาจจะมีการทำงานร่วมกับคนรักของคุณด้วยนะคะเนี่ย ใบต่อไปนะคะนี่ไพ่แนะนำว่าถ้าใครอยากที่จะมีรายได้เพิ่มเนี่ยแนะนำว่าให้หางานเสริมที่เกี่ยวข้องกับงานขายอาจจะไปขายของตามตลาดนัดเนาะหรือว่าขายของมือสองก็ได้นะคะไพ่ใบนี้ใครที่มีของอยู่ที่บ้านแล้วเราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยสามารถนำออกมาหารายได้นะคะคุณก็จะได้เงินที่เพิ่มมากขึ้นใบต่อไปไพ่ใบนี้เขาเตือนว่าในเดือนนี้นะคะ ให้คุณระมัดระวังบุคคลที่เป็นผู้ชายนะคะอายุน้อยกว่าคุณอาจจะนำปัญหาในเรื่องงานมาให้คุณนะคะใครที่ทำงานประจำอยู่ก็ให้ระมัดระวังลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาที่เป็นผู้ชายเนี่ยจะนำปัญหาจุกจิกปัญหาอะไรที่แบบมันขาดความรับผิดชอบแล้วต้องให้คุณเข้ามาแก้ปัญหาส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะก็ให้ระมัดระวังลูกน้องจะแทงข้างหลังใบนี้ต้องระมัดระวังดีๆอย่าไว้ใจลูกน้องให้มากจนเกินไปอะไรนะคะที่คุณสามารถทำได้เนาะคุณก็ทำด้วยตัวเองจะดีกว่าไม่อย่างนั้นมันจะมีปัญหาจากลูกน้องเกิดขึ้นได้ค่ะต่อไปเราไปขยายกันต่อในเรื่องของการทำงาน ไพ่ขึ้นมาว่าในเดือนพฤษภาคมนี้งานคุณหนักแน่นอน งานเยอะงานเหนื่อย อาจจะรู้สึกท้อแท้รู้สึกแบบว่าเหนื่อยอ่อนล้าอ่อนแรงในเรื่องของการทำงานแต่สิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยมันคือตัวเงินที่เป็นก้อนใหญ่มากๆนะคะขอให้คุณอดทนในเดือนพฤษภาคมนี้แล้วเดี๋ยวเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ค่ะแน่นอนนี่ไงไพ่ใบนี้ขึ้นมาไพ่กงล้อแห่งโชคชะตานะคะในเรื่องการงานการเงินเนี่ยของคุณเนี่ยกำลังเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีละส่วนไพ่ใบนี้นะคะก็ยังบ่งบอกว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยชาวกุมคุณมีเกณฑ์ที่จะได้อสังหาริมทรัพย์ด้วยตาลมองว่าที่คุณทำงานหนักมากๆเนี่ยเพราะว่าคุณอยากได้บ้านใหม่หรือเปล่าอยากจะได้บ้านหลังใหม่อยากจะซื้อบ้านอยากจะผ่อนบ้านอยากซื้อที่ดินอย่างเงี้ยค่ะเป็นสาเหตุของการทำงานหนักของคุณด้วยเนาะเพื่อครอบครัวโดยเฉพาะเลยถ้าใครที่กำลังซื้อบ้านเนี่ยในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้บ้านนะคะอ่าส่วนไพ่ใบนี้นะคะก็ยังขึ้นเตือนขึ้นมาอีกว่าให้ระมัดระวังปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่าที่เป็นเพศชายในเรื่องของการทำงานของคุณนะคะขึ้นมาสองใบเลยแต่ว่าทุกอย่างก็สามารถผ่านไปได้ค่ะเป็นเรื่องที่คุณสามารถแก้ไข สถานการณ์ในเรื่องของการงานได้อ่างานการงานจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาขยายในเรื่องการเงินเพิ่ม ดูซิว่าไพ่เขามีคำแนะนำและคำเตือนอะไรเกี่ยวกับการเงินของคุณบ้างนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ อย่างที่ไพ่หลักขึ้นมา อย่างที่ตาลบอกว่าการเงินของชาวกุมเนี่ย คุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่มากๆ ใครที่เป็นนายหน้านะคะ เป็นเซลล์อะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ที่จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะ หรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่ลูกค้าเข้ามาในเดือนพฤษภาคมนี้เยอะมากกว่าเดือนเมษายนหลายเท่าตัวเลย แต่ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเสียเงินก้อนใหญ่เนาะ อย่างที่ตาลบอกว่าไพ่บอกให้คุณระมัดระวัง เดี๋ยวเราจะมาขยายในเรื่องของการเงินกันต่อนะคะ ว่าไพ่จะแนะนำอะไรคุณบ้าง ขอให้เป็นไพ่ออกมาเป็นแบบไพ่ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินนะเห็นไหมคะ ชาวราศีกุมคะ เดือนนี้ให้คุณระมัดระวังการมีคนมาขอหยิบยืมเงินคุณนะคะ ถ้าใครเนี่ยที่โดนขอหยิบยืมเงินคุณให้คุณตระหนักไว้เลยว่า ไม่มีโอกาสที่จะได้คืน คือให้ยืมไปแล้วก็ให้ยืมไปเลย หรือใครเนี่ยที่มีคนเข้ามาขอยืมเงินน่ะตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมาแล้วคุณรอให้เขาโอนเงินคืนก็บอกเลยว่ามีโอกาสชวดเนาะ มีโอกาสที่ให้ยืมไปแล้วมันจะสูญเปล่า มันเหมือนกับว่าให้ยืมไปแล้วต้องให้ฟรีอะค่ะ และไพ่ใบนี้เขาบอกว่า ในเรื่องของการเงินน่ะใครที่กำลังติดต่อธนาคารอยู่ ใครที่ต้องการเงินกู้ หรือว่าใครที่ทำธุรกรรมเกี่ยวกับการธุรกรรมเกี่ยวกับการเงิน ต้องการกู้เงินอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับธนาคารนะคะ เดือนนี้ก็มีโอกาสที่ธนาคารจะอนุมัติ บางคนอาจจะขอกู้ยืมไปตั้งแต่เดือนที่แล้วหรือสองเดือนที่แล้วอย่างเงี้ย แล้วทุกอย่างมันเงียบอยู่ยังไม่ได้รับการตอบกลับเนี่ย ในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ค่ะ ที่คุณจะได้รับการตอบกลับเนาะ และไพ่ใบนี้ยังเตือนว่าคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายชาวกุมภ์ ถ้าเลี่ยงได้พยายามอย่าไปกู้เงินกู้หนี้นอกระบบนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาตามมา ได้ค่ะ แต่โดยรวมเนี่ยการเงินของคุณถือว่าโอเค แค่ให้ระมัดระวังการถูกหยิบยืมเงิน ต่อไปนะคะ การเงินของคุณ โอ้โห ชาวกุมขา ในเรื่องของการเงินเนี่ย การเงินดีมากนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่จริงๆ โอ้โห มีความสุขแฮปปี้กับชีวิตมากๆเลยนะคะเนี่ย ใครที่เป็นเจ้าของกิจการก็มีเกณฑ์ที่ จะได้ขยายกิจการขยายธุรกิจได้ก้าวกระโดดออกไปนะคะ และมีเกณฑ์ที่ธุรกิจของคุณจากที่มันซบเซาในเดือนที่แล้วหรือว่าปีที่แล้วเนี่ย ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยลูกค้ามาจากไหนไม่รู้เข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ย ลูกค้าเข้ามาโอ้โหรายได้ดีมากๆในเรื่องของการเงิน แต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยการทำงานหนัก แล้วชาวกุมเองนะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความอดทนสูง เป็นคนที่วิริยะอุตสาหะในเรื่องของการทำงานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณคาดหวังไว้เนี่ยในเรื่องของการเงินจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ในเรื่องธุรกิจ ใครกู้ยืมอะไรมาก็มีเกณฑ์ได้นะคะ ใครที่เป็นหนี้อยู่ก็มีโอกาสปลดหนี้ได้ในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ และที่สำคัญไพ่ใบนี้ยังบอกด้วยนะคะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภด้วย ใครที่เป็นคอหวยชอบเสี่ยงโชคอย่างเงี้ย แล้วโอ้ยโดนกินทุกงวดเลยเมื่อไหร่จะชะตาชีวิตของฉันเนี่ยจะได้มีรางวัลใหญ่จะถูกลอตเตอรี่กับเขาบ้างในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณจะถูกลอตเตอรี่ได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเป็นเงินก้อนใหญ่เนาะทำให้คุณรู้สึกว่าโหชีวิตฉันโฟลละหนี้สินเริ่มจะหมดไปสถานการณ์เรื่องการเงินเริ่มคลี่คลายแล้วนะคะเนี่ยการเงินดีมาก ก่อนที่เราจะไปปิดท้ายนะคะเดี๋ยวตาลจะขออนุญาตเปิดไพ่เนี่ย ฟันธงไปแต่ละสัปดาห์เลยนะคะว่าในแต่ละสัปดาห์ของเดือนพฤษภาคมเนี่ยชาวราศีกุมคุณต้องระมัดระวังหรือไพ่จะมีคำแนะนำอะไรดีๆบ้างค่ะอ่า เดี๋ยวเราไปเปิดไพ่ฟันธงกันไปเลย เจาะลึกกันไปอีกนะคะเราจะจบแค่นี้ไม่ได้นะจ๊ะ ชาวราศีกุม ขอให้ไพ่ให้คำแนะนำกับชาวราศีกุมหน่อยนะคะว่าในเดือนพฤษภาคมนี้แต่ละสัปดาห์ควรระวังอะไรบ้าง ชาวราศีกุมคะในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมเนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณจะมีโอกาสไปท่องเที่ยวเนาะอาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดไปพักผ่อนหย่อนใจบางคนอาจจะไปเที่ยวต่างประเทศมีการวางแผนเอาไว้แล้วหรือบางคนเนี่ยอาจจะต้องแบบปุบปับฉับพลันเลยอะค่ะได้ไปเที่ยวท่องเที่ยวพักผ่อนหรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอ่าเป็นไกด์ทำธุรกิจท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยมันเป็นช่วงที่ธุรกิจของคุณมันโฟลว์มากมีนักท่องเที่ยวเข้ามาจองตั๋วธุรกิจไปได้ดีมากนะคะมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวในสัปดาห์แรกแต่แต่ไพ่ใบนี้เนี่ยเขาให้ระมัดระวังในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยให้คุณระวังในเรื่องของการใช้เงิน มันเป็นช่วงที่คุณแบบอยากได้นู่นอยากได้นี่ ซี เอฟ ของตรงนั้นอุ้ยสินค้าอันนั้นก็ถูกใจอยากได้ไปหมดใช้เงินเก่งเก็บเงินไม่อยู่ในช่วงสัปดาห์แรกต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินด้วยนะคะพอเข้าสู่สัปดาห์ที่สองโอ้โหการเงินบานสะพรั่งมากๆหวังในเรื่องของการเงินก็ได้ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวลูกค้าก็เข้าเยอะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะใครที่ทำงานประจำแล้วมีงานเสริมงานที่สองรองรับเนี่ย คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาด้วยค่ะธุรกิจดีมากงานดีการเงินดีมากสัปดาห์ที่สองไม่ต้องกังวลใจอะไรเลยครอบครัวแฮปปี้นะคะเนี่ยสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภาคมไพ่เงินก็ขึ้นอีกแล้ว ใครที่เป็นนักเสี่ยงโชคมีเกิดมีเกณฑ์ที่จะถูกลอตเตอรี่ถูกหวยรวยเบอร์นะคะได้เงินจากสินทรัพย์ก้อนใหญ่ได้เงินจากลูกค้ามาก้อนใหญ่ใครที่ดีลงานอะไรอยู่เนี่ยสัปดาห์ที่สามก็ยังรวยเป็นเงินเป็นทองอยู่ไม่ต้องกังวลเรื่องงานทุกอย่างดีมากพอเข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมเนี่ยให้คุณระมัดระวังการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน การมีปัญหาที่มันไม่ลงรอยกันนะคะ มีปากเสียงกันในองค์กรของคุณในเรื่องลูกน้องของคุณมีการขัดแข้งขัดขากันนะคะ มีการเลื่อยขาเก้าอี้กัน มีการทะเลาะเบาะแว้งภายในองค์กรภายในบริษัทของคุณ เพราะฉะนั้นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะ ต้องระวังในเรื่องของการงาน ต้องระวังในเรื่องของเกี่ยวกับคนนิดนึงเนาะที่จะนำปัญหามาให้ เพราะฉะนั้นอะไรที่สามารถเลี่ยงการปะทะได้ก็ควรเลี่ยง ไม่ควรมีปัญหาอะไรปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่าน ไม่อย่างนั้นจะเป็นในเรื่องของปากเสียงกันที่แบบมันเกิดขึ้นมาใหญ่โตเนาะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเค จิตใจหดหู่มากๆนะคะ ในช่วงสัปดาห์สุดท้าย แต่มาสามสัปดาห์แรกโอ้โหปังมาก ให้ระวังแค่ตรงนี้เองค่ะ ตอนนี้นะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยการพยากรณ์ดวงชะตาของคุณก็จบจบลงไปแล้วนะคะ ใครที่มีข้อเสนอแนะ ใครที่มีข้อติชมเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวตาลจะนำไปปรับปรุงแก้ไข วันนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วขอให้คุณประสบความสำเร็จในเดือนพฤษภาคมนะคะ หวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการค่ะ